ครับ สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดี พบกับช่องบ่าวอีสานแล้วพี่น้อง นะ มื้อนี้เฮากะ ผู้ใดจำได้แน่พี่น้องว่า ใหญ่แล้วเนาะครับผมตอนนี้ ใหญ่แล้ว กินอาหารเม็ดพู้นเด้อ เห็นแบบนี้ก็ได้ กำลังอ้วนเนาะครับผมเนาะ ใหญ่แล้ว จากมื้อแรกที่มา หลายคนน่าจะจำคลิปได้ ตัวน้อยๆ เป็นตาเหลือโตนหวัดเต็มตัวเนาะ ตอนนี้ใหญ่แล้ว กินบ่ทันได้หมดอยู่ เอา กินมันหมดเป็นกองไป เฮาก็มีทั้งอาหารเม็ด ทั้งอาหารเป็นข้าวเนาะครับผมเนาะ ให้เป็นซามข้าว จากมื้อแรกที่เอามาพี่น้อง พี่น้องน่าจะ หลายคนอาจจะเห็นภาพนั้นเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าหลายคนอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิป ต้องบอกว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วพี่น้อง ขนก็ขึ้นเต็มตัวแล้วเนาะครับผมเนาะ บาดแผลจากเก่าก็หายไปแล้ว กินดีๆ กินดีๆ มื้อแรกก็ว่าตัวน้อยๆ จ่อยๆ มัดเต็มตัว ว่ามันสิบ่รอด เมื่อกี้ก็เพิ่งหามัดให้ โตแล้ว ใหญ่แล้ว ดื้อคักพี่น้อง ผ้ากล่องกะลังอิหยังซี้ เอาให้นอนนี่ลากไปถิ่มหมด บางเทื่อก็ถืกแส้ ต้องถืกแส้ ว่าดื้อคัก แม่นบ่ ถืกแส้บ่ ฮะ มองกล้องดู พู้นน่ะ มองกล้อง มองกล้อง สิสอนให้เป็นยูทูบเบอร์ มองกล้อง พู้นน่ะ น่ะ ลางเทื่อดื้อแม่นบ่ ถืกแส้ ต้นไม้ปลูกไว้ก็ไปหลกถิ่ม คักคักอีหลี เต้าหู้เนาะครับผมเนาะ ตั้งชื่อให้ เต้าหู้ เต้าหู้หยังคือสีดำ หล่อแล้ว หล่อแล้ว ก็หาหมัดหาหยังให้นำเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นยาฆ่าหมัด เราก็ซื้อมาใส่ให้ตลอด ขนตาคือยาวแท้วะ ฮะ ขนตาคือยาวแท้นี่ เบิ่งกล้องดู ทักทายดู ทักทาย <laughs> สวัสดีครับ เต้าหู้ครับ พู้นแหม พู้นแหม แหม อิหยังในกล้องพู้นน่ะ เนี่ย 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 เบิ่งดู นี่แหม อิหยังอะน่ะ เต้าหู้ เนี่ย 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 อิหยังเนี่ย นี่แหม คันแม่นอยู่บ้านก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่าวอีสานก็บ่ค่อย ก็อยู่กับหมากับแมว ปลูกต้นไม้ไปเนาะครับผมเนาะ ก็หลายคนสอบถามเข้ามาล่ะพี่น้องว่า วันขึ้นบ้านใหม่อีหล่าน้อย บ่าวอีสานจะไปบ่ บ่าวอีสานก็บอกเนาะครับผมเนาะว่าบ่าวอีสานหารถอยู่ ถ้าผู้ใดผ่านมาทางนี้เนาะครับผมเนาะ มีที่นั่งว่าง FC ท่านใดผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะรับบ่าวอีสานได้ ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันไปเนาะครับผมเนาะ ในการเดินทางเป็นเพื่อนร่วมทางกันไปเนาะ อันนี้ก็พยายามหารถอยู่ อยากไปเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานอยากไปพี่น้อง อยากไปแรงนั่นล่ะ คิดฮอด คิดฮอดอีหล่า คิดฮอดครอบครัวอีหล่าเนาะครับผมเนาะ คิดฮอดทุกผู้ทุกคน คิดฮอดบรรยากาศหน้าเวที แต่เสียงรถเนาะครับผมเนาะ ต้องขอโทษขออภัย แต่ด้วยความที่เราบ่มีรถส่วนตัว บ่มีรถเดินทาง แล้วค่าเดินทางแต่ละรอบเนาะครับผมเนาะ พี่น้อง FC ผู้ใดที่เคยเดินทางน่าจะรู้ดีเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าค่าเดินทางแต่ละรอบ ถ้าไปหลายๆ มื้อพี่น้อง มันก็ ค่าเดินทางมันก็ค่อนข้างที่จะสูง อันนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะครับผมเนาะ ช่องบ่าวอีสานก็ยอดวิวมันบ่คือเก่าแล้วเนาะครับผม ค่าเดินทางตรงนี้ก็อาจจะต้องเก็บสะสมในหลายเดือนแหน่ เห็นบ่ พู้นน่ะ กินอาหารดีกว่าคนอีกพี่น้อง ให้กินอาหารดีกว่าคนอีก เทิงขนม เทิงอิหยังแหน่ เห็นบ่พู้นน่ะ พู้นแหม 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 เบิ่งดูพู้นน่ะ อิหยังในโทรศัพท์น่ะ เห็นบ่ อิหยังในโทรศัพท์ ดื้อคัก ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานไปแน่นอน ถ้าบ่าวอีสานมีรถ ใครสะดวกที่จะเดินทางทางนี้ แล้วก็ให้บ่าวอีสานไปนำ ทักมาได้นะครับผมเนาะ ที่เฟซบุ๊กของบ่าวอีสาน วิเชียร คงถาวร ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางร่วมกัน ขอติดรถไปนำแหน่ <laughs> ซ่อยค่าน้ำมูกน้ำมันกันไปเนาะครับผมเนาะ เป็นเพื่อนร่วมทางกันไป แม่นบ่ แม่นบ่เต้าหู้ แม่นบ่ <laughs> ใหญ่เร็ว แม่นบ่ ผู้ใดจำผมได้แหน่ครับ ผมมามื้อแรกเป็นจั่งใด ผู้ใดจำผมได้แหน่ จำผมได้บ่ ครับ คลิปนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนเนาะครับผมเนาะ ตามประสา FC หล้าน้อยเฮานั่นล่ะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาถ่ายอัปเดตนะครับผมเนาะ หลายคนอาจจะว่า เอ้า คือเห็นเอาน้องมาเลี้ยง คือบ่เห็นน้องในคลิปจักคลิปเนาะครับผม คือบ่อัปเดตแหน่ว่าเป็นจั่งใดแหน่ น้องเป็นจั่งใดแล้วเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ท้องโอโย ท้องโอโย ดื้อคัก บางทีเราก็ต้องปรามเนาะครับผมเนาะ บ่ให้เขาดื้อคัก ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ถ่ายอยู่หลังครัวเนาะครับผมเนาะ อาจจะมุมกล้องอาจจะบ่งามส่ำหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่อยู่หลังครัว คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ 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 คุณแม่มองกล้องแม่